ท่านประธานครับ
ขอบคุณนะครับ
นิดเดียวครับ
ลำดับต่อไปผมจะเชิญท่านพูดอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับ
เหรอฮะ
เริ่มตอนนี้เลยได้ครับ
ผมจะสรุปเลยแล้วกันนะครับท่านประธานครับ
ใช่ครับ
เนื่องว่าจากดึกแล้วนะครับจริงๆนโยบายต่างๆของรัฐบวมชุดนี้เนี่ยนะครับฟังดูก็ดีนะครับ แต่พอดูรายละเอียดลงไปในการปฏิบัติเนี่ยอยากจะหัวเราะเป็นภาษาอิตาลี
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ไม่ได้ละครับเพราะว่าเดี๋ยวฝ่ายรัฐบวมเอาเป็นตัวอย่าง คือนโยบายเนี่ยดีครับผมเห็นด้วยทุกอย่างเลยในการปราบปราม ผมไม่เห็นด้วยอยู่อย่างเดียว ก็คือไม่เห็นด้วยกับการแต่งตั้งคนมาเป็นประธานศูนย์อำนวยการครับ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่คนนี้นะครับ ไม่เหมาะสมจะมาเป็นประธานศูนย์อำนวยการในการปราบปรามผู้ผู้มีผู้มีอิทธิพล ดูยังไงก็ไม่เหมาะ จะเอาอะไรไปปราบ ลองฟังเสียงไอชัดๆดิ ตื่นเช้ามาไอเงี้ย ไอยังเอาตัวเองไม่รอดเลยจะไปปราบพวกมาเฟีย ยิ่งตอนผายลมนะพ่อใหญ่ผมจะบอกให้ นี่ยังไม่มีใครเขาได้ยินนะ เมียหลวงท่านมาเล่าให้ผมฟัง เวลาผายลมเนี่ยมันบ่งบอกถึงการที่ไม่มีสมรรถภาพในการไปปราบผู้มีอิทธิพล มันต้องนี่อย่างท่านถาวรเวลาผายลม มันแข็งแรงครับ นี่พ่อใหญ่เวลาผายลม ผายลมยังไม่มีกำลังเลยแล้วจะไปปราบใคร ท่านประธานครับอย่างที่ผมบอกนะครับจะปราบอะไรก็ปราบไปเลยนะครับแต่ขอร้องนะครับให้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเจ้ามือหวยเนี่ย วงการหวยใต้ดินเนี่ยนะครับแล้วท่านสมชายก็พูดเรื่อยเปื่อยครับเป็นรัฐมนตรีก็พูดเรื่อยเปื่อยบอกหวยใต้ดินเนี่ยเอาไว้ไม่ได้ ต้องเอามาไว้บนดิน หวยนะครับท่านสมชายไม่ใช่แห้ว ไม่ใช่เห็นมันอยู่ใต้ดินก็ไปขุดเอามาขายเอาไปขุดมาขาย หวยครับ แล้วเวลาเราทำลายวงจรของหวยเนี่ยท่านรู้ไหมครับว่าทำลายอะไรไปบ้าง ทำลายขบวนการทางอาชีพครับ เราลองคิดดิ คนทรงใบหวยนี่ก็ไม่ไม่รู้จะไปทรงให้ใคร ยิ่งนางรำแก้บนเนี่ย เวลาถูกหวยบนเอาไว้แล้วถูกมันต้องไปแก้บนคนเหล่านี้ก็มีอาชีพ มีใครบ้างมารำแก้เหงา ไม่มีมีแต่คนเขาจ้างมารำแก้บน เพราะนั้นให้เขามีอาชีพต่อไปคนถูกหวยก็ไปแก้บนคนถูกหวยก็ไปแก้บนไม่ใช่อยู่ไอ้พวกรำแก้บนเฮ้ยไม่มีอะไรทำมารำแก้เหงากันจะเท่งจะ บ้าดิครับท่านสมชาย
ท่านท่านสมชาย ประท้วงเหรอครับ
เคารพครับด้วยด้วยความเคารพผู้นำฝ่ายแค้นท่านพนมปีเจริญขออนุญาตที่เอ่ยนาม ไม่ยากแล้วฮะก็ หวยมันไม่ใช่แห้วก็จริงอยู่นะครับก็จากใต้ดินก็มาไว้บนดินนะฮะเรื่องรำแก้บน ถ้า แก้บนไม่ได้ก็รำแก้ล่างเถอะครับขอบพระคุณครับ
คิดได้ยังไงครับท่านประธาน ลำรำแก้ล่าง ลำแก้โต๊ดเต็งได้ไหมครับไม่แก้ล่างแก้บนเนี่ย ผมอยากจะเรียนกับท่านประธานครับว่าการจัดการกับเจ้ามือหวยเถื่อนเนี่ย มันกระเทือนหลายคนครับหลายอาชีพจะต้องหายไปผมอยากจะให้ท่านรองนายกรัฐมนตรี ได้ไปพูดให้กับรัฐมนตรีได้เข้าใจว่าการปราบเหล่านี้เนี่ยขอให้คิดอีกทีครับเพราะนี่เป็นกระบวนการที่ทำสืบทอดยาวนานมากว่า ร้อยปีเพราะฉะนั้นกำ กำจัดอย่างอื่นก็กำจัดไปนะครับ ขอให้พี่นาหวยใต้ดินอีกครั้งหนึ่งเพื่อความอยู่รอดของสังคมแต่การปราบปรามพวกผู้มีอิทธิพลขอให้ทำต่อไปครับอยากให้กำลังใจและอยากให้มีกำลังใจต่อไปครับด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ขอบคุณครับต่อไปเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน และสมาชิกสภาโจ๊กผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณท่านประธานที่ได้ให้กับผมได้ขึ้น ตอบข้ออภิปรายและข้อข้องใจของผู้นำฝ่ายแค้นนิดนึงนะครับ ที่ท่านได้ลุกขึ้นกล่าวหาทางรัฐบวม ว่า เราเนี่ยกำลังจะทำลายหวยเถื่อนเราพูดกันง่ายๆเราติดไว้อย่างนึงครับและจะทำตลอดไปท่านขายเราจับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับมาถึงนาทีนี้ก็เข้าใจว่าเราคงจะจบกันได้ ภายในการอภิปรายครั้งนี้นะครับก็จะเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านถาวรชวดชื่นครับ กล่าวสรุปครับ
ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ อันความรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล ถ้าอยากให้ไทยไร้ซึ่งอิทธิพล เชิญทุกคนร่วมด้วยช่วยตบมือครับ ขอบพระคุณครับผมพยายามจะใช้เวลาช่วงนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดและไม่พยายามจะพาดพิงใครนะครับท่านประธานครับแต่เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้นำฝ่ายแค้นท่านพนมครับผมคิดว่าจำเป็นต้องชี้แจงผมไม่อยากจะขัดจังหวะขณะที่ท่านพูดนะครับเพราะท่านพูดถึงท่านพ่อใหญ่ หาว่าพ่อใหญ่เนี่ยไม่มีสมรรถภาพสังเกตดูสิครับใครจะพูดยังไงนะครับท่านเนี่ยใช้ความ สงบสยบความเคลื่อนไหว ใครมาตะโกนพ่อใหญ่ ไม่สะดุ้งสะเทือนเลยครับนิ่งสนิทเลยนะ ท่านมีสมาธิครับ
เออพ่อกำลังง่วง
ว่า ผมผมผมชักชักเห็นด้วยกับท่านผู้นำฝ่ายแค้นแล้วครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับเพื่อไม่ให้ใช้เวลาของสภานี้นานเกินไปนะครับ ฝ่ายรัฐบวมเนี่ยครับปราบปรามผู้มีอิทธิพลเราใช้ทั้งกฎหมาย กฎสังคมแล้วก็กฎแห่งกรรมนะครับใช้ตัวอย่างเข้ามาประกอบกันสังคมต้องช่วยกันครับมาตรการสังคมเป็นเรื่องสำคัญเราต้องยกย่องเราต้องเชิดชูคนดีนะครับผมจะไม่พาดพิงถึงใครครับขอเอ่ยชื่อท่านอุสมานนะครับ ท่านอุสมานฟังผมก่อนนะครับอย่าอย่าเพิ่งประท้วงฟังก่อนว่าผมว่าอะไรนะครับ ท่านอุสมานเนี่ยผมเจอครั้งแรกในสภานี้ดูจากบุคลิกภาพภายนอกผมคิดในใจครับว่าเป็นคนเลว แต่พอได้คบหาสมาคมได้ทำงานร่วมกันผมรู้ซึ้งถึงจิตใจผมเชื่อครับว่าเป็นคนเลว แต่ท่านอุสมานกล้ายอมรับความจริงอย่างลูกผู้ชายผมชื่นชมครับ ชื่นชมท่านมากคนอย่างนี้สิครับที่สังคมควรจะปรบมือให้ครับ
ท่านประธานครับ ผมน้ำตาไหลสองก้ำแก้มแต้มรอยหมึก มันก็คึกขึ้นมาในครานี้ จึงได้เอ่ยบทกลอนร่อนกวี ขอขอบคุณคนดีที่ชื่นชมครับ เป็นอย่างนี้แล้ว ท่านรองนายกครับ
ครับ
ก่อนกลับบ้าน ขอตังค์สามร้อยนะ
ผมบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับท่านอุสมานนะ
ครับ
สนิทกันมากและยืมตังค์นะ
ครับ
เชิญท่านถาวรครับ
เปิดท่านประธานครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาของสภาไปมากมายนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นสำคัญของมาตรการทางสังคมที่เราต้องช่วยกันนะครับ ผมฝากอีกประเด็นหนึ่งครับพี่น้องประชาชนเป็นกำลังสำคัญครับต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาครับเป็นหูเป็นตานะครับเพราะอะไรครับเพราะ ตำรวจหรือข้าราชการเองนั้นจะไม่สามารถรู้รายละเอียดทั้งหมดได้ผมขอยกตัวอย่างนี้นะครับสุดท้ายครับที่พูดถึงกฎแห่งกรรมนะครับนี่จากหนังสือรายสัปดาห์นะครับอ้างอิทธิพลอำนาจมืดอย่าลืมกฎแห่งกรรมผมขออ่านในท่อนหนึ่งนะครับที่บอกว่ามีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับไปบรรยายที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานนะครับอันนี้มีข้อมูลและเดี๋ยวผมจะไปส่งให้ท่านประธานนะครับเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการอภิปรายนะครับว่าในชีวิตของการเป็นตำรวจนะครับต้องปราบปรามอย่างเข้มงวดมีการทำวิสามัญฆาตกรรมนะครับยิงคนร้ายที่กลางศีรษะนะครับจนกระทั่งกระหม่อมเนี่ยกระเด็นออกไปจากร่างแล้วก็บอกว่าต่อมาท่านมีบุตรครับบุตรเกิดมาไม่มีกระหม่อมและอยู่ได้ไม่นานก็ตายนะครับกรรมที่ก่อไว้ถึงแม้จะเป็นการทำเพื่อหน้าที่ก็ยังส่งผลแล้วกรรมที่ทำเพื่อที่ประโยชน์ของตัวเองกรรมมันแรงครับขอให้คิดให้ดีนะครับ
ครับขอบคุณท่านถาวรนะครับที่สามารถทำให้สภาของเราจบลงด้วยเรื่องธรรมะธรรมโมได้นะครับเรียนเชิญ ท่านประธานที่ปรึกษาพรรคฝ่ายแค้นครับ
ท่านประธานสภาและท่านสมาชิกสภาผู้ทรงอิทธิพล สำหรับเรื่องที่เราถกเถียงกันในวันนี้ก็เป็นไปตามหลักการ ส่วนรายละเอียดในการอภิปรายในวันนี้ กระผมได้รับรายงานบ้างไม่รับไม่ได้รับรายงานบ้าง ฉะนั้นในการอภิปรายในวันนี้ผมก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ซึ่งก็เป็นธรรมดาของผู้ที่ลงจากอำนาจ ขอบคุณครับ
ท่านสุเทพกับพ่อใหญ่นะครับมีสมาชิกสภาเราหลายคนไม่ค่อยสบายใจเรื่องความขัดแย้งนะตั้งแต่ก่อนเปิดประชุมแล้วครับอยากให้ท่านได้ พูดคุยกันด้วยดีให้สภาของเราได้มีความรู้สึกดีๆด้วยกันด้วยนะครับ เรียนเชิญครับท่านสุเทพครับ
เอ่อขอบคุณครับท่านประธาน อะไรอะไรที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป ผมก็จะทำให้ดีที่สุดในฐานะที่ทำหน้าที่ของฝ่ายแค้น พอใหญ่ก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ในฐานะที่เป็นฝ่ายรัฐบวม ขอบคุณครับ
ดูสีหน้ากับเนื้อหาจะขัดแย้งกันอยู่นะครับ พ่อใหญ่เห็นเป็นยังไงครับ จะเอ็กซเรย์ปอดเลยไหมครับ
เออมันเป็นการไอประจำของพ่อ ก็ในฐานะที่พ่อดูแลเกี่ยวกับ เรื่องการปราบ อิทธิพล พ่อก็คิดว่าทางภาคใต้ก็ยังมีปัญหา มีการครูตายตำรวจตาย มีคนหลายคนถามว่าพ่อจะลงไปไหม ไปดูแลเขาไหม พ่อคิดว่าคงจะไม่ไป เพราะว่าขนาดตำรวจยังถูกยิงตาย แล้วพ่อไปจะเหลือเลยรู้ไหม แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดตามนโยบายที่ได้ตั้งมั่นเอาไว้ตามที่ท่านนายกได้สั่งกำชับพ่อให้ทำงานหน้าที่แทน ขอบคุณครับท่านประธาน
ฟังพ่อใหญ่แล้วก็รู้ว่าท่านเป็นห่วงประชาชนมากนะครับ ก็ขอบคุณท่านสมาชิกสภาโจ๊กทุกท่านนะครับถึงแม้ว่าเราจะอภิปรายกันด้วยความรุนแรงในเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพลแต่ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนทางความคิดที่ดีอย่างน้อยก็คงเป็นประโยชน์กับทางฝ่ายบริหารฝ่ายรัฐบวมนะครับคงจะได้นำข้อคิดต่างๆของทางฝ่ายแค้น ไปปรับปรุงการปราบปรามผู้มีอิทธิพลไม่ให้มีช่องว่างแล้วก็ทำการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้ดีที่สุดให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอปิดประชุมครับ